ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะมาอยู่กับ ZAZA Gemar อีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะไม่ธรรมดาแน่นะคะ เล่นมินิเกมกันไป เดี๋ยวมา มันก็มีเซิร์ฟ เราจะมาเล่นมินิเกมอะไรดีเอามินิเกมก็ โอเคมาแล้วค่ะก็เมื่อกี้นะคะก็ไปปิดทีวีมานะคะเดี๋ยวมันจะแบบ ก็จะมีอะไรให้เลือกหลากหลายนะคะอ่ะ จะเป็นมินิเกม Survival Game นะคะ เจ็ดพันห้าสิบเอ็ด คนนะคะที่เล่นนะคะ เฮ้ย โอเคนะคะรอแป๊บนึง เขาก็ให้ ไอ พี มาข้างล่างนะคะ ไอ พี ซื้อเห็นเนาะถ้าเกิดว่าใครมองไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกที โอเค มามินิเกม Left Back เฮ้ยอ่านถูกไหมวะเนี่ยไม่รู้ นะเห็นไหมมันก็จะเป็นมินิเกม Survival Game นะถ้าเกิดว่ามันไม่ให้จอยกินนะ ให้เขาให้จอยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออแล้วเราชอบ แต่ เราว่านะข้างล่างเนี้ยต้องมีอะไรแน่ๆเฮ้ยใจ เฮ้ยแล้วใครจะไปแย่งทันวะน่ะดูดิมันอยู่แบบฝั่งนั้นน่ะ มันต้องว่ายน้ำไปด้วยนะที่สำคัญ เฮ้ยสตีฟใส่ชุดนี่เหรอ เสียงข้างนอกอาจจะดังหน่อยนะฮะ พูดเบาแน่เลยวันนี้ โอ้ยง่าย อืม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  เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ โอ้ ว่าเราเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าต้องดูก่อน มีคนเป็น วี ไอ พี ด้วย แบบนึง ไหน ชื่อเราอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง มีคนเป็น วี ไอ พี ด้วย Game start in minutes minutes แล้วก็มีอะไรนะแซน อุ้ยเราจะแย่งทันไหมวะนะเออใช่ไหม นั่นนั่นน่ะ วี ไอ พี ทำไมเยอะนะ โอ้ วี ไอ พี ติดต่อกันด้วยที่สำคัญ เฮ้ยเราต้องหนีก่อนนะคะ ของข้างบนค่ะมันเห็นอยู่ใช่ไหมพี่เห็นอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันจะมีคนไปเอาอ่ะไม่งั้นเราตายแน่นะคะเราต้องดำรงชีวิตให้อยู่นะคะ เฮ้ย อ่าอันนี้เป็นพื้นอยู่นะก็ไปสิ ไม่เห็นแล้วอะ มีคนมามีคนมา รู้สึกว่าจะจะมีของอยู่ข้างบนปะ เนี่ยคือสิ่งที่ไม่สำคัญคือ คือโลกมันไม่เอา ไหนเห็นไหม เจเนเรตช้าช้า ต้องลองตอนนี้จับพื้นดู อุ้ยเฮียเอ้ย หนึ่งนะ อุ้ยมันเจอกล่อง วี ไอ พี ก็ แน่นอน คนอย่างเราน่ะอาจจะยอมให้ วี ไอ พี ฆ่าง่ายๆไม่ได้หรอก จะฆ่าคนอื่นก็ไปฆ่าเลยอย่ามาฆ่าเรา ตรงเนี้ยมีของแน่รู้ มีในขี้แตกตายนะฉันอะ มันต้องเป็นอย่างนี้สิลูก มันต้องมีอะไรแน่เลยไม่งั้นมันไม่สร้างขึ้นมาหรอก มองขึ้นมา อะไรวะน่ะ ไม่หรอเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆว่ะเออ เฮ้ย เดี๋ยวเราดูดิเออไม่มีอะไรต้องมัน เห็นกันเถอะค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอา เฮ้ยเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว ไม่มีดาบไปอีก แล้วเราใส่ชุดอะไรอยู่ ใส่ชุดนี้ก็มา มีรองเท้าไหม มี ก็ใส่ไป ไป ทีม มีคนบอกว่าทีม จะถามว่า เอ้ย เป็นทีมกันปะ เออ ขึ้นไม่ได้เลย โอ้ย ปีนดิ เออ ปีนสิจะ เรา ขอให้ วี ไอ พี ตายแล้วกันนะ เพราะว่า เนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นไม่ได้แล้วทำไงดี เอ้า ขึ้นต่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เอ้า หนูก็รอเลยหนูก็จะรออยู่นะ
เอาเอออะไรเนี่ย ลองกินเสร็จแล้วทำไมวางแบบนี้อ่ะ ไม่ไม่ไม่กินให้หมดอิ่ม
ก็เดี๋ยวหนูขี้แตกเมื่อกี้เกือบขี้แตกแล้วอะ <laughs> แต่หนูก็ อืม ก็หนูอัดคลิปอยู่ไงแม่จ๋าจำ
อะไรวะ สี่กุมาร
ฮันยี่
หาริกา
จะทำ อืม ว้าวอ๋ออ๋อ what the โชคดีที่มีชุดเกราะไม่งั้นตาย <coughs> อุ้ย กล่องนี่นะ เพราะเห็นมี ไอ พี อยู่ข้างใกล้ๆเนาะ หวังว่าจะมี อ๋ออาหารมีใช่โอ้ยอาหารมีแล้วอาหารมีแล้ว ก่อนว่าชุดเป็น เอ้ย กางเกงเป็น ถ้ากางเกงเนี่ยเป็นทอง คืออะไร ไม่รู้ คราวนี้เรายังไม่ได้ฆ่าคนเลยนะ <coughs> อืม เรา ต้อง ตอนนี้ก็ดูก่อนว่า มีก็ถ้ามันมีเค้กก็เอา มีไก่ สนุกเท่าไหร่นะคะเพราะไม่ค่อยได้แบบ พี วี พี แล้วนะคะ วิ อยู่ดีๆก็มาที่นี่ หน้าเหมือนไส้นักหนา
อะไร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 นักหนา
อะไรนักหนานะเหรอ ไปไป ไป ตกไปดิ ตกไป เย่เย่ชนะ ชนะชนะเราชนะโอ้ยเย่ อืม <coughs> ขนาดคนใช้ขวาน เคยดูเคยดู มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามินิเกมอะไรบ้าง อืมเอามินิเกมไหนดีนะ ติ๊กต็อก เกมเอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วสำหรับใครที่อยากรู้ ไอ พี เซิร์ฟนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง